นี่ก็ คู่ของเจ้ามิกนะครับชนไก่ทั้งคู่เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ
ผลการแข่งขันผู้ชนะแดง กิติภพกมล
ตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วครับ
ก็ไม่เป็นไรสะดวกนิดนึง สำหรับนักมวยที่แพ้ถ้าสามารถจะยืนได้ก็จะยืนมาประกาศผลครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
พบกับเจ้ามิกลัดทุ่ง ว่าจะลัดทุ่งหรือเปล่า
ครับอันนี้ ทุกอย่างพร้อม แจ้งทางฝ่ายผู้ประกาศคู่ต่อไปรู้ยัง
เคยชนแต่ไก่นะครับ
เคยยกแต่แก้ว
เคยชนแต่ไก่ยกแต่แก้วนะครับ ตอนนี้ก็มาชนตัวเองดูว่ามันเหนื่อยแค่ไหน เจ้ามิกศิษย์ผู้ใหญ่จ๋า
คู่ที่สี่ น้ำหนัก 56 กิโลกรัม
วันนี้ป๊ายันไม่ได้ออกงานนะครับหยุดมาดูหลานต่อยมวยครับ
มุมแดงเฉลิมชัยภูเหล็ก มุมน้ำเงินโพงสารเสริมสิริ คู่ชิง
ตอนนี้ก็ได้เลิกขึ้นเวทีครับ ขอให้มีโชคมีชัยครับมัน
ลุงตุ้ย
คู่นี้ต่างคนต่างไม่เคยนะครับ เคยชนแต่ไก่
เลี้ยงได้ เหตุการณ์ลุงเลย ให้ผู้ชีพเขา เดี๋ยวให้ชี้กรรมการก่อน
ตอนนี้ก็เริ่มไหว้ครูแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าจะทนได้กี่ยกครับ
อุปกรณ์มานับไป
ตอนนี้เป็นมวยคู่หยุดโลกนะครับ
FC
ก็เลยไม่เอาอีกจัดจังนะ โอ้เรา กรุยมิวจากเจ้ามิกนะครับ
ยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่งมาแล้ว โอ้ เฮ้ย
มามิกมามิก
ใช้ได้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  ต่างคนต่างไม่เคยนะครับใช้ได้เหมือนกัน งานนี้มีเฮนะครับงานนี้มีเฮเฮ้ยอย่าหันดาบดิ โอ้ เป็นคู่หยุดโลกจริงๆ นะครับ ต่างคนต่างชนไก่นะครับ เอาเรื่องนี้มันชนไก่แล้วชนตัวเองด้วย ไปแล้วนะครับ เจ้ามิงนี่แม่ สุดยอดเลย โอ้ มา อ่ะ ดี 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 โอ้ย รวยเร็ว จะเลยเร็วเลยแล้ว นั่น นั่น ชนะแล้วครับ ดอกเถอะมันเตือน โอ้ ภายในยกแรกนะครับ ไม่ไหว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ โอ้ แม่ มันต่อยเก่งเหมือนป๊ายันเลย ที่รู้ไหมนะ ต่อยเก่งเหมือนป๊ายันเลย ต่อยขวด โอ้ ฝากกดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ ต่างคนต่างมันเกยแก
เป็นเกียรติให้กับเพื่อน ให้เกียรติกันครับ
การแข่งขันผู้ชนะแดง พงศักดิ์ เสริมศิริ
โอ้ สุดยอด สุดยอด
นี่เลยครับ คือ
น่าติดตามนะครับคู่นี้
สมัครเล่นครับ